สวัสดีครับ วันนี้เดอะชราวาไรตี้มาเยี่ยมยามพรรคพวก นี่ร้านใหม่กำลังซ้อมมันอยู่นะครับ มา ชื่อร้านอะไรครับพี่นิด
ร้าน โกโก้บ้านสวนนะฮะพบกับพวกเราวงซาปาต้านะครับ
หน้าหนองกิ้งหน้าหนองกิ้งบ้านจัด
หน้าหนองกิ้งสวนสาธารณะนะครับ
หนองกิ้งบ้านจัด
ข้างหน้าเลยหน้าหนองกิ้งเขาเรียก
น้องตรงนี้เนี่ย
ตรงข้ามสวนสาธารณะ
เขาให้
ร้าน
ลักไซเบียดได้บ้างเนี่ย
ได้
จะติดคุกว่ะ
เดี๋ยวบอกซ่าผีบ่ลอย
เปิดวันไหนครับ
พรุ่งนี้
กี่โมงถึงกี่โมง มาเลย
ตั้งแต่6:30นะครับจนถึงประมาณ
3 ทุ่ม 4 ทุ่ม
5 ทุ่ม
5 ทุ่มอ่ะ
4-5 ทุ่มประมาณนี้ประมาณนี้
อ๋อ 5 ทุ่มครับเนี่ย เดี๋ยวนะฮะเนี่ย
อันนี้
อันนี้
พี่โก้เอาพี่โก้พูดหน่อยพี่โก้
เออ
สวัสดีครับ
ตุ้ยฝากอะไรหน่อยตุ้ยฝากอะไรหน่อยฝากอะไรหน่อย
ก็ฝากด้วยนะครับ พวกเราทำกันเองครับ ก็ ว่างๆก็เชิญแวะมานะครับ
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมากครับใกล้สวนสาธารณะทั้งหน้านี่ครับเย็นๆสบายเลยครับ
เนี่ย บรรยากาศดีมากครับเนี่ย นักร้องครับครับผม
สวัสดีครับ ขออยู่ในโอ้อ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับ
ภาษา
เริ่มวิ่งแล้วครับ
ภาษามาสัมภาษณ์หน่อยสิว่า
ขอให้แขกเยอะๆร่ำรวย
ไอศครีมอร่อยไหมพี่
อร่อยมากเลย
ภาษานี่นะภาษาเนี่ยเพื่อนเขาจะเปิดพรุ่งนี้นะ
ใครอยากทานไอศกรีมมานะครับ
เหรอ ให้ แขกเยอะๆ
ให้แขกเยอะๆใช่
เนาะ จะได้มีเงินซื้อข้าวกิน
ต้อง
ภาษากินอะไรเนี่ย
ไอติมของ
โอ้ ของน้องเบิ้ม
เบิ้มเบิ้ลอะไรเนี่ยชื่ออะไรนะ
แสดงว่า ปาซาตะแก่
ลิตเติ้ลลิตเติ้ลเบิ้มเออ
ชื่อร้านนี่ชื่อร้านอะไรนี่
โกโก้บ้านสวน
โกโก้บ้านสวนนะครับตอนกลางวันก็ขายโกโก้ขายกาแฟขายอาหารทั่วๆไปขายสเต็กด้วยเนี่ยผมอ่านเพราะว่า
มีทุกอย่าง
เจ้าของร้านโกโก้ทำอร่อยมากทำกับข้าวแซ่บครับพวกผมก็ทำแซ่บเพราะพวกผมใส่แป้งนัวเป็นครึ่งโล ครับฝากเพื่อนๆพี่น้องด้วยนะครับนักดนตรีช่วงนี้ตกงานใครมีร้านเล็กๆก็พออยู่ไม่ได้หวังด้วยแล้วครับพอเมาะๆแม่ๆพออยู่พอกินพอได้ส่งค่าน้ำค่าไฟค่างวดรถ มาอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตกับเพื่อนๆไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณหลายๆครับ
ถาม เดี๋ยวถามป้าซ่าหน่อยว่ากินไอศกรีมนั้นอร่อยไหมแก้ยามา
แก้ยานี่หมายถึงว่าสูบซ่าป่ะเรื่องเดียว
บอกยาแก้ไอ
สูบซ่านะ
เอา
ไม่ได้สูบมาเดือนนึงหรอ
ครับภาษาไม่ได้สูบมาเดือนหนึ่งเสถียรไหม stable ไหม stable ไหม
แน่นอน
โอ้คุณ ไม่เห่าแสดงว่า stable ส่วนผสม
ขอ Temple of the King ให้พี่ดนัยร้องหน่อย
stable โอ้เอาก่อนรวดเอา ก่อน
Temple of the King
เอาก่อนเลยครับเอาก่อนเลยเพราะว่าพี่เข้ายาอยู่เสียงแหบ
เออลองใหม่ก็ได้
กินไอติมก่อนกินไอติมก่อน
เดี๋ยวผมขึ้นท่อนแรกให้ แล้วพี่ตามท่อนที่สองแล้วกันนะ
เดี๋ยวกินไอติม ครับอ่ะเดี๋ยวพักพวกเขาจะซ้อมไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ